ขอบคุณสำหรับคำถามทาง Facebook นะคะ ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าเข้าใจคำถามเป็นบางส่วนนะคะ ขอตอบส่วนที่เข้าใจแล้วกันนะคะ ขออนุญาตตอบในส่วนที่บอกว่าถ้าเราจะ ร่วมทุกข์ร่วมสุขนะคะ ถ้าเราได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับใครเนี่ย เราจะพูดว่ายังไงใช่ไหมคะ ก็คือทั้งในยามทุกข์และยามสุขเราก็อยู่เคียงข้างกันใช่ไหมคะ Vi skal følge gjennom tykt og tynn นะคะ ก็คือทั้งในยามที่ tykk ก็คือยามหนา <laughs> tynn ก็คือยามที่ยามบาง อันนี้มันเป็นภาพเปรียบเทียบค่ะ ไม่ว่าจะ เป็นยังไงก็แล้วแต่สภาพอากาศดีสภาพอากาศเลวร้ายในวันที่ฝนตกแดดออกในวันที่คุณเจ็บ ในวันที่คุณร้องไห้ในวันที่คุณหัวเราะเนี่ยค่ะนะก็คือร่วมทุกข์ร่วมสุขกันใช่ไหมคะ ใช้คำนี้ก็ได้นะคะ på godt og vondt นะคะคำนี้ก็ใช้ได้นะคะทีนี้ถ้าเราจะบอกว่าเราไม่อยากให้เขาเดินทางกลับเมืองไทยคนเดียวคนเดียวนะคะ เราก็พูดว่า Jeg har ikke lyst til at du reiser til Thailand aleine นะคะ ก็ต้องขอบคุณสำหรับคำถามที่ถามมาแล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่อาจจะตอบไม่หมดนะคะ